สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีครับจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา ที่ของเราจะห่างจากถนนคอนกรีตเส้นนี้เข้าไปครับประมาณ 600 เมตร ทางเข้ามาครับเป็นทางลูกรังแบบนี้ครับ เป็นทาง ลาดยางสลับกับคอนกรีต แล้วก็เป็นทางดินเดิมแบบนี้ครับเข้ามายังแปลงของเรา ครับตอนนี้ธาราก็มาถึงแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับ พื้นที่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวาครับ นี่เลยครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับมีการเคลียริ่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยครับ แนวเขต เริ่มตั้งแต่แนวเสาตรงนี้ นะและก็ตัดขึ้นไปตามทางสาธารณประโยชน์ครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์ดินเดิมครับเป็นดินที่ยังไม่มีการปูลูกรังปูหินคลุก หน้ากว้างประมาณ130 เมตร นะภายในแปลงนั้นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ประมาณเกือบ100 ต้นครับ นะแนวเขตของเราทั้งแถบเลยนะครับที่มองเห็น รอยบริเวณเคลียริ่งไว้ตรงนี้ครับ แปลงนี้จะมีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะเพื่อนบ้านสวนนะครับ นะฮะอย่างท้ายแปลงฝั่งนี้ ก็จะเป็นพื้นที่เจ้าของเดิม นะมีบ้านพักอาศัยครับ ทางเข้ามาก็มีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะบ้านสวนเข้ามาครับ ซึ่งจากตรงนี้ออกไปทางคอนกรีต ระยะทางประมาณ600 เมตร เข้ามาก็จะเป็นทางลูกรังสลับกับดินเดิมแบบนี้ครับ นะฮะต้นประดู่ครับ ต้นมั่งมี นี่เป็นยางนา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นยางนาครับแปลงนี้2,400,000รวมโอนโฉนดครุฑแดงนส.4 จครับแปลงนี้ ดู แนวเขตครับที่กันถนนทางสาธารณประโยชน์ไว้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ที่โซนนี้สามารถทำสวนได้ครับสวนทุเรียน สวนผลไม้นะครับหรือว่าจะทำเป็นบ้านพักอาศัยลักษณะเป็นบ้านสวนครับ บ้านสวนธรรมชาติที่สุดเลยตรงนี้ครับ มีต้นประดู่ ยางนายางเหียง เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดินชมให้ทั่วบริเวณเลยครับตรงนี้ นะครับแนวเขตถนนนะฮะที่กั้นไว้น่าจะ6 เมตรครับ เนี่ยจากเสานี้ไปตัดไปถึง บริเวณ แนวเขตของเราฝั่งนี้ครับ ที่ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นเนินหลังเต่า นะจุดที่ธารายืนอยู่ตรงนี้คือจุดที่สูงครับ และก็จะ slope ลง นะฝั่งที่ธาราเดินมาจะ slope ลง และก็ฝั่งนี้ก็จะ slope ลง เป็นลักษณะที่เนินหลังเต่าครับ6 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา นะครับยางเหียงครับ แล้วก็ยางนา เดี๋ยวครับแนวเขต มาจนถึงเสานี้ครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงครับที่มีต้นไม้เยอะ น่าอนุรักษ์ครับ ไฟฟ้าจะห่างอยู่ไม่ไกลนะประมาณ50 เมตรครับนี่ครับแนวเขตของเรามาจนถึงตรงนี้ นะไฟฟ้าเราสามารถเชื่อมต่อจาก หลังสุดท้ายนะครับที่เข้ามานะประมาณ50 เมตรครับ นะครับแนวเขตจากเสานี้ครับตัดขึ้นไป ถึงอีกมุมหนึ่ง ฝั่งนู้น ที่ของเราจะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับฝั่งนี้ครับ ต้นไม้ตรงนี้ครับอายุ น่าจะ100 ปีได้ครับ นะยิ่งต้นตัวนี้ฮะต้นสะแบงพวกนี้ฮะโตช้า ประมาณ100ต้นน่าจะได้ครับ ทำเป็นพื้นที่พักผ่อน นะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ครับมา สร้างบ้านพักอาศัยโซนนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยางนาครับ ตรงนี้เป็นลูกกระพอก นะภาคกลางเรียกอะไรไม่รู้ฮะ ที่ กระรอกชอบมากินลูกมันนะครับตรงนี้ นะครับแนวเขตของเราครับ มาจนถึงเสานี้ เสาล้มอยู่ครับ เสานี้แล้วก็ตัดขึ้นไปครับ นะครับแนวเขตของเราครับตั้งแต่ถนน สาธารณประโยชน์ครับมาจนถึง เนี่ยครับต้นกันเกาต้นนี้ เนี่ยมีเสาล้มอยู่ครับแล้วก็ตัดขึ้นไป ทั้งแถบครับฝั่งนี้ ส่วน ท้ายแปลงครับจะเป็นสวนกล้วยของเจ้าของเดิม นะครับดอกสะแบง ออกลูกครับ เดินมาจะได้กลิ่นดอกที่มันร่วงลงมาเนี่ยครับกลิ่น ดอกยางนาดอกสะแบงดอกยางเหียงเนี่ยครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ฝั่งนี้ นะจะมีต้นไม้เยอะ และก็ฝั่งที่ธาราเริ่มรีวิวมานะครับจะเป็นพื้นที่โล่ง มีต้นไม้น้อยต้นครับ นะครับช่วงฤดูฝนเนี่ยครับ ฝนตกลงมานะใบยางนาเนี่ยครับจะเป็นเชื้อของเห็ดนะครับ เห็ดหลายๆชนิด นะสามารถเก็บไปประกอบอาหารได้ครับ อย่างเช่นเห็ดโคลน เห็ดระโงกเห็ดแดงเห็ดโตหลายๆเห็ดครับ สามารถเก็บ ไปประกอบอาหารได้ครับตรงนี้ นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ นะฝั่งนี้ ดินจะออกเป็นลักษณะดินร่วนปนทราย ครับ ดินจะออกเป็นลักษณะดินร่วนปนทรายครับ แบบนี้ครับ แปลงข้างเคียงนี้ก็เป็นสวนกล้วย ขนุน มะม่วงครับและก็มียางนาฝั่งนู้น นะครับแนวเขตของเราครับ อันนี้ก็เป็นต้นสะแบงครับ อยู่ในเขตของเรา เนี่ยครับตรงกลางแปลงตรงนี้จะโล่งครับ นะต้นมหาดตรงนี้ก็จะมี เถาวัลย์ นะเครือไม้เนี่ยครับขึ้นไปตาม ต้นมหาดนะเราสามารถที่จะมาอนุรักษ์ไว้ก็ได้ครับตรงนี้ นะทำบังคับให้มันออกไปตามรูปแบบที่เราสร้างไว้ก็ได้ครับ ซึ่ง โซนนี้จะเป็นโซนต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ป่า นะที่อยู่ในที่ของเราครับเป็นโฉนดครุฑแดงครับส่วนบริเวณตรงกลาง แล้วก็ตรงขอบด้านนู้นนะครับ เราก็สามารถออกแบบให้เป็นพื้นที่สวนขุดบ่อ ปลูกบ้าน นะทำสวนได้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นยางนาครับ ตรงนี้จะห่างจากถนนลาดยางครับ ถนนทางหลวงนะฮะลาดยางเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตรครับ เข้ามาก็จะเป็น คอนกรีต แล้วก็สลับกับลูกรังแล้วก็เป็นทางดินเดิมอยู่หน้าแปลงของเรา ตรงนี้ห่างจากโรงพยาบาลกบินทร์บุรีครับ ระยะทางประมาณ7 กิโลเมตร ห่างจากถนน304ครับตลาดขุนวิชัย ระยะทางประมาณ 6.5 กิโลเมตรครับ ตรงนี้ห่างจากตลาดหน้าเครือสาพัฒน์กบินบุรีครับระยะทางประมาณ10 กิโลเมตร ห่างจากสี่แยกกบินบุรีครับระยะทางประมาณ12 กิโลเมตรครับ ครับแปลงข้างเคียงครับปลูกมะม่วง สะเดากำลังปลูกครับ ขุดบาดาลหรือขุดบ่อก็ได้ครับตรงนี้ เจาะบาดาลหรือขุดบ่อก็ได้ครับ นี่ครับต้นนนทรีครับ ต้นนนทรี มาฝั่งนี้ก็เป็นต้นประดู่ เนี่ยครับ เนี่ยครับมาจนถึง หมุดนี้ครับ นะครับมาจนถึงหมุดนี้แล้วก็ตัดขึ้นไป นี่เลย ข้างเคียงตัวนี้ครับก็เป็นพื้นที่ที่มีโฉนดครับ เขาก็น่าจะอนุรักษ์ นะไม้ป่า ไม้ขึ้นเองนะครับตามธรรมชาตินี่มีต้นกันเกลาด้วยนะฮะตรงนี้ ต้นกันเกลาเวลาออกดอกนี่ครับจะส่งกลิ่นหอมกระจาย นะฮะ การเดินทางครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางประมาณ145 กิโลเมตร ถ้าเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ134 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนครับระยะทางประมาณ150 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปพัทยา ระยะทางประมาณ180 กิโลเมตรครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ เป็นที่ที่เงียบสงบนะเป็นพื้นที่ส่วนตัว ทำสวนนะล้อมรั้วทำสวนปลูกบ้านนะครับพักอาศัยในวัยเกษียณ ตรงนี้ครับ ได้เลยครับ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่6 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา ราคายกแปลงอยู่ที่2.4 ล้านครับ โฉนดคุดแดงนส.4 จ พร้อมโอนครับแปลงนี้ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย 56 ครับ ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับ ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับ ใน วาระใกล้จะขึ้นปีใหม่ครับ ในโอกาสที่จะถึงปีใหม่นี้นะครับธารา ขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือครับดลบันดาลให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองครับไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน ทำธุรกิจประกอบกิจการทำการทำงาน อะไรก็แล้วแต่ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ